สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บริษัทยูโรชุดเวลาปอนด์สทองคำเดบิตคอยน์ประจำที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning ก็เรามาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยต้องบอกว่า ราคานะครับมีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็ แนะนำนะครับว่ายูโรเนี่ยนะครับมีโอกาสร่วงต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า สามสองหก นะครับก็มีโอกาสที่จะลงต่อลงต่อมา ศูนย์สี่สี่หกศูนย์ ด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมดูในกราฟ daily นะเพราะว่ากราฟสี่ชั่วโมงนี่รู้สึกว่าจะดูอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่ามันคุมหมดแล้ว นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังยืนที่ ศูนย์ห้าสามสองหก ได้เนี่ย ต้องลุ้นให้ราคาเนี่ย ยืนให้ได้แล้วดีดตัวขึ้นมาถ้าเกิดว่ายืนได้แล้วดีดตัวขึ้นมาที่ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ มาดูกันที่ปอนด์กันบ้างนะปอนด์ก็จะเห็นว่า ผมเนี่ยได้ขีดไว้ตอนแรกนะว่าถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้นะ เนี่ย มันลงมานี่มันก็ลงมาชิงแล้วมันลงมาลึกกว่าเดิมลึกกว่าลึกกว่าเดิมอีกนะลงมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ซึ่ง แน่นอนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก เนี่ยบริเวณตรงแนวรับดังกล่าวตรงนี้เนาะ <coughs> ลุ้นว่าราคาเนี่ย จะยืนได้ไหมถ้าเกิดว่ายืนได้ที่ ตรงเลนร้อยหนึ่งจุดสองศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดมีโอกาสที่จะไปต่อได้ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ มาดูที่พี่ทองกันบ้างนะพี่ทองก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีตัวขึ้นแบบดีตัวขึ้น หลังจากที่ราคาย่อลงมาที่แปดสิบห้าจริงๆแล้วผมมองที่แปดสิบแปดแต่ราคา ย่อลึกเหมือนกันนะลงมาที่แปดสิบห้า ถ้าย่อแล้วปิดแท่งอ่ะจบเลยแต่นี่ย่อแล้วเปิดไส้เปิดไส้แล้วแรงซื้อดันขึ้นมาโอ้โห รู้เรื่องเลยนะเบรกขึ้นเรียบร้อย ก็นะ มาที่แปดสิบห้าเนี่ยราคาก็ได้ทำไฮใหม่ที่ตรงเบรน อ่าหนึ่งเก้าสามเจ็ด <coughs> ก็ประมาณห้าสิบเหรียญเลยนะ ประมาณห้าสิบเหรียญเลย เพราะว่าจาก หนึ่งเก้าสามเจ็ดลบหนึ่งแปดแปดห้า อีกห้าสิบสองเหรียญด้วยซ้ำก็ขึ้นมาเยอะนะครับขึ้นมาเยอะแล้วก็ ภายในชั่วโมงเดียวด้วย <laughs> ชั่วโมงสองชั่วโมงด้วยนะครับถือว่า แรงนะ ถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้นะ เป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยมีโอกาสที่จะไปถึงนู่นเลย ห้าสองเลย เนี่ย ตีฟิโบ เนี่ย เนี่ยสี่แปดห้าหกหกแปดไปได้หมดแต่ที่ มองแล้วว่าไปได้น่าจะไปได้เลยนะคือ ห้าหกนะหนึ่งเก้าห้าหกนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ก็มีโอกาสไปต่อได้นะครับผม ประมาณนี้ สำหรับทองคำมาดูที่ Bitcoin มากนะ Bitcoin ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะ Bitcoin ค่อนข้างที่จะ เริ่มพักตัวนะหลังจากที่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะ <coughs> ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานก็เริ่มพักตัวแล้ว มีโอกาสที่จะผ่านไปต่อได้นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ Bitcoin และสามคู่นะสำหรับใครที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับ อาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลที่ใช้คลิปนี้ได้เลยสำหรับนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ